สิ่งที่อ่อนโยนที่สุดในโลก ย่อมเอาชนะสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดได้เสมอ คำกล่าวโบราณจากเต๋าเต็กเก็ง หรือเท่าเดอชิง นี่คือหัวใจของแนวคิด Wu Wei หรือศิลปะแห่งการไม่ฝืน แนวทางแห่งการดำเนินชีวิตที่ไม่ขัดต่อจังหวะของธรรมชาติ ไม่ผลัก ไม่เร่ง ไม่ดึง แต่เคลื่อนไปอย่างสอดคล้องกับสิ่งที่เป็น Wu Wei ไม่ได้หมายถึงไม่ทำอะไร ตรงกันข้าม มันหมายถึงการกระทำที่ไม่ต้าน คือการลงมืออย่างเรียบง่าย ไม่อิงอัตตา และไม่ขัดต่อจังหวะของเหตุและผล ในโลกที่ผู้คนมักเชื่อว่าความสำเร็จเกิดจากการผลักดัน Wu Wei กลับสอนว่าความสำเร็จอาจอยู่ในความนิ่งที่เข้าใจจังหวะ ในประวัติศาสตร์จีน แนวคิด Wu Wei ไม่ได้ปรากฏแค่ในตำราปรัชญา แต่มันแทรกอยู่ในวิถีของผู้นำและนักปกครองหลายคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสามก๊ก ช่วงเวลาที่เปลี่ยนไปด้วยอำนาจ การเมือง การต่อสู้ และความกลมกลืนของปัญญา ขงเบ้ง จูก๊กเหลียง ปัญญาแห่งการรอจังหวะ ในสามก๊ก มีตอนหนึ่งที่เล่าปี่ขอให้ขงเบ้งออกมาช่วยวางแผนการรบ ขงเบ้งไม่ได้ตอบตกลงทันที แต่รอให้ทุกสิ่งถึงเวลา ท่านใช้เวลาเก็บตัวอยู่ในกระท่อมกลางหุบเขาเรียกว่า กระท่อมหลงจง เล่าปี่ต้องไปเชิญถึง3 ครั้ง จนจังหวะทุกอย่างพร้อม ขงเบ้งจึงยอมออกจากหุบเขามารับหน้าที่เป็นที่ปรึกษา นี่ไม่ใช่การเฉยเมย แต่เป็นการรอเวลาอย่างเข้าใจธรรมชาติของเหตุการณ์ ขงเบ้งไม่ฝืนจังหวะของโลก เพราะรู้ว่าความรีบเร่งอาจทำลายสิ่งที่ยังไม่พร้อม และความนิ่งที่มีสติ คือปัญญารูปแบบหนึ่ง นั่นคือ Wu Wei การกระทำที่เกิดจากความกลมกลืนไม่ใช่ความเร่งร้อน สุมาอี้ การชนะด้วยความนิ่ง อีกตัวอย่างหนึ่งของ Wu Wei คือสุมาอี้ แม่ทัพผู้เงียบแต่ลึก ในหลายศึกเขาไม่ตอบโต้ทันที เลือกถอยแทนการรุก รอให้คู่ต่อสู้เปิดช่องของตนเอง เมื่อขงเบ้งนำทัพบุกเวย สุมาอี้ไม่ได้รีบออกไปรบ เขาเฝ้าสังเกต รอและอดทน จนศัตรูเหนื่อยเองแล้วถึงสวนกลับด้วยจังหวะที่พอดี ผู้คนอาจมองว่าเขาขลาด แต่แท้จริงเขาเข้าใจพลังของความนิ่ง และนี่เองคือ Wu Wei ในสนามรบ การใช้ความไม่ฝืนเป็นพลังแห่งชัยชนะ แนวคิด Wu Wei จึงไม่ใช่การนิ่งเฉย แต่คือการเคลื่อนไหวอย่างมีจังหวะ คือการเลือกไม่ทำในเวลาที่ไม่ควรทำและลงมือในเวลาที่ธรรมชาติวางเอาไว้ให้เหมาะ เพราะธรรมชาติมีจังหวะของมันเอง แม่น้ำไม่เร่งไหล แต่ไม่เคยหยุด ฤดูไม่เปลี่ยนเร็วกว่าที่ควร แต่ไม่เคยพลาดเวลา การฝืนธรรมชาติคือการต่อสู้กับสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเอง แต่การไหลไปตามมันคือการเข้าใจพลังของโลก ในอีกตอนหนึ่งของสามก๊ก ขงเบ้งใช้แผนยืมลูกธนูจากศัตรู แทนที่จะฝืนผลิตอาวุธเองในเวลาจำกัด เขาใช้หมอกและลม พลังของธรรมชาติให้กลายเป็นพันธมิตร ด้วยการนำเรือฟางลอยเข้าใกล้ค่ายศัตรูตอนมีหมอกหนา ศัตรูมองไม่เห็นคิดว่าเป็นการโจมตี จึงยิงธนูใส่เรือเหล่านั้นไม่หยุด เมื่อเรือกลับมาถึงฝั่งเต็มไปด้วยลูกธนูที่ศัตรูมอบให้โดยไม่รู้ตัว นี่คือ Wu Wei อย่างแท้จริง เพราะขงเบ้งไม่ได้ต่อสู้กับธรรมชาติ แต่ใช้มันเป็นส่วนหนึ่งของการกระทำในทุกยุคสมัย การฝืนมักเกิดจากความกลัว กลัวไม่สำเร็จ กลัวไม่ทัน กลัวเสียหน้า แต่ Wu Wei ไม่ได้ตั้งอยู่บนความกลัว มันตั้งอยู่บนความเข้าใจ เข้าใจว่าทุกสิ่งมีเวลาของมันเอง เข้าใจว่าความเงียบบางครั้งให้คำตอบได้มากกว่าการพูด และเข้าใจว่าการนิ่งไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ หากพิจารณาอย่างลึกซึ้ง Wu Wei ไม่ใช่เพียงปรัชญาแห่งการไม่ฝืน แต่มันคือจังหวะของการร่วมมือระหว่างมนุษย์กับโลก ผู้ที่เข้าใจ Wu Wei จะไม่เร่งรัดชีวิต จะไม่ฝืนเปลี่ยนคนอื่น จะไม่ต่อสู้กับสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเอง แต่จะปรับตนให้กลมเกลียงกับสิ่งที่อยู่รอบตัว ไม่ต่างจากขงเบ้งที่เข้าใจธรรมชาติของเวลา หรือสุมาอี้ที่เข้าใจธรรมชาติของจิตใจคน Wu Wei คือการทำสิ่งที่เหมาะในเวลาที่เหมาะด้วยใจที่สงบ คือความสามารถในการอยู่กับสิ่งที่เป็น โดยไม่ผลักมันให้เร็วขึ้น และไม่ดึงมันไว้ให้นานกว่าเดิม มันคืออรรถศาสตร์แห่งการยอมให้ชีวิตคลี่ตัวเอง เมื่อสิ่งต่างๆเดินไปตามจังหวะของมันเอง เราจะเห็นว่าทุกสิ่งมีทางของมันเสมอ Wu Wei คือการรู้ว่าเวลาและพลังไม่ใช่สิ่งที่ต้องควบคุม แต่คือสิ่งที่ต้องเข้าใจ เพราะเมื่อเราเข้าใจเราจะรู้ว่า การนิ่งก็เป็นการเคลื่อนไหวรูปแบบหนึ่ง และการปล่อยก็เป็นการทำอย่างลึกซึ้งที่สุด เหมือนสายน้ำที่ไม่ต้องต่อสู้กับหิน แต่ไหลผ่านมันได้เสมอ เหมือนท้องฟ้าที่ไม่ยึดเมฆไว้ แต่ปล่อยให้มันผ่าน แล้วกลับมาสงบอีกครั้ง Wu Wei อัตรศาสตร์แห่งการไม่ฝืน คือ รู้ว่าความนิ่งไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือพื้นที่ที่ทุกสิ่งได้กลับมาเป็นตัวของมันเอง